นี่นะครับ แต่ทานที่ชอบตั้งมามานะครับว่า หรือว่าลินตันโปก้ามานะครับผมก็คือผู้วิ่งเลยนะผมไม่จำไม่ได้นะครับเนี่ยเลยนะครับลิน ก้าวลุยนะครับ หลายวันแล้วนะครับไม่ได้มานะครับ เลียจังเลยนะครับเรา รวยเลยนะครับ รวย กิม มาพบกันนะครับมาพอดีมาตรงกับที่อ่านนะครับมีอันรับในวัดนะครับผมมาเวก้ามานะครับ หลายวันแล้วนะครับไม่ได้ท่านผู้นะครับผมนะ หมอเตี้ยง ดูนะครับตันปูนี่นะครับอยู่นะครับนี่ใจไรนะครับ นี่นะครับกลางตานะครับลายเจ็ดหลุยเหมือนกันนะครับลายโกเจือดนะครับ กำนะครับเลยมันก็เห็นนะครับดูครับผมก็ตัดกล้วยรถเกลืองอันนี้นะครับ เลยปุ่งนะครับปีบินได้เลยนะครับกินเข้าไป เนี่ย เออแต่เรื่องให้เคยตัดมานะด้วยนะเนี่ยไว้ก็โหนน่ากินนะครับ นอนตรงนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับคืนนี้ เป็นอย่างอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะครับเกตีไปเลย นี่นะครับเก้านะครับ เอาเจียกขึ้นนะครับ เป็นรองเลยนะครับ ขึ้นเอาเจียกขึ้นเก้านะครับ นี่นะครับสันปูนะครับ นั่นดูอยู่เป็นปีกเลยนะพุ่งกินเข้าไป สวัสดีคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ